ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ GAMER X1 ก็คือวันนี้ผมก็จะมาเออซื้อชุดเล่นไลท์นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับครับผมแล้วก็ไปซื้อชุดเล่นไลท์กันเลยทุกคน โอเคนะครับก็ผมก็มีบัตรลดราคาหนึ่งร้อยบาทก็ทำการกดซื้อไปเลยทุกคนโอเคนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มันก็จะมีแบบเกม สี่ วี สี่ ครั้งนี้แบบผมโดนด่ายับเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูในคลิปกันเลยว่าผมจะโดนด่ายังไงเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมลืมอัดแต่ไม่มีเสียงก็ผมมาพากย์ใหม่ทุกคนโอเค
ช่วยด้วย
โอเคนะครับเปิดเกมมาผมก็ล้มทันทีเลยทุกคนโอเคมันก็จะมีไอ้พวกปากดีทุกคนมันด่ากันนะทุกคนโอเคมันด่ากันยังไงไปดูกันเลยนะทุก
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
First
คน
เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะ
blood. Double kill.
ไม่ได้
ทำอะไรของมึงวะเด็กน้อย
เยี่ยมเลย
โอ้ไอ้ไก่ทำอะไรวะ
โอ้ยไอ้ไก่
เยี่ยมเลย
Triple kill. First blood.
ไอ้
ตั้งตั้งชื่อเขาไอ้เหี้ยเล่นยังไก่มึงอะ
Double kill.
จานนี้ทำไมเล่นอ่อนจังอาจารย์ จานนี้ทำไมเล่นไก่
เจ็บมือครับ
ภาพ
เจ็บมือไม่ได้เล่นนาน
ไม่ได้เล่นนานนะกี่วันนะ ชั่วโมงเดียวเหรอหรือสองสามชั่วโมง
First blood. Double kill.
ทีมแม่งโคตรไก่เลยเฮีย ไก่เกิน แบกไก่โอ้ ทีมแม่งโคตรดีเลยเฮียทีม
สวยอยู่นะทุกคน สู้มันและแค่ดูก็รู้ว่ามันต้องเข้าแน่
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเออจบคลิปลงแค่นี้โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดยังไงบ้างนะทุกคนโอเคนะครับ ว่าแบบขนาดระบบไมค์เข้ามาแบบมันยังปากดีขนาดนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเค